ครับผม
อ่าวันนี้มาร่วมงาน GrabFood ครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจครับ ก็ดีใจอย่างแรกเลยก็ดีใจที่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ GrabFood นะครับผมแล้วก็มาร่วมงาน
อ่า
GrabFood นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาคุ้มนะครับผมก็
ครับผม
ลดเยอะมากครับ ลดถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ใช้ตั้งแต่วันนี้เลยครับก็ไปเข้าตรงใช้ใช้โค้ดส่วนลดนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เขียนว่า Mega จะได้ลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเยอะมากครับ
ใช่ครับ
ใช่
แต่เขาก็มีรถตลอดอยู่แล้วด้วยเนาะร้านนี้ยิ่งจัดใหญ่เข้าไปอีกเลย
คือเรียกว่าอะไรอ่ะ Grab นี่มีโค้ดอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วก็ลดแบบเยอะมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมาพิเศษช่วงนี้แหละครับจะเป็นช่วง mega sale ครับใช่แล้วก็เอ่อนี่แหละตามที่โฟร์พูดไปเลยก็ลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
พี่เจมส์โฟร์ใช้บริการบ่อยปะคะ
เออ
ทุกวันครับผม
โอ้
อ่
บ่อยครับบ่อยบ่อย
แฟนพันธุ์แท้เลย
เช้านี้
เออ
<laughs> ใช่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 แทบทุกวัน
ชอบสั่งอะไรคะเป็นพิเศษอาหารที่แบบชอบสั่งแล้วแบบได้เร็วถึงใจอย่างนี้
คือก็สั่งแบบสั่งแทบทุกอย่างเลยใช่ครับ
อาหาร สั่งทุกอย่างเออ
ตั้งแต่แบบว่าเครื่องดื่มยันแบบของกินของหวานเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยให้เลือกสรรเลยครับ
ของหวานเออ ครับผม
เดี๋ยวตอบโจทย์เลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับผม
โอเควันนี้เป็นยังไงคะได้มาเจอแฟนๆเยอะแยะมากมายแล้วเจอพี่ไมกี้พี่มิลลีด้วย
ดีใจครับดีใจมากเลยครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆพี่มิลลินะครับ
อืม
แล้วก็พี่ไมกี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาให้กำลังใจอ่าพี่ไมกี้แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเยอะอ่าพี่มิลลิแล้วพวกเราเยอะมากเลยครับ
อ่าใช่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 
ก็ขอบคุณมากกลางสยามเลยก็อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าขอบคุณมากที่มาเออมาเชียร์กัน
เออทุกคนทุกคนมากันเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ผมเพิ่งรู้นะเอ้ย
ใช่
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่ไมกี้เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดเอง
เพิ่งลือ
อ่าใช่
ใช่ใช่
เอออายุเท่าๆเราเลย
แต่พี่เขาเรียนจบ
อะไรนะครับ
แต่พี่เขาเรียนจบแล้ว
เก่งไง
ที่เรียนจบเขาเก่งไง
อ่า แต่เราเนี่ยเพิ่งเริ่ม
เออเราเพิ่งเริ่ม
<laughs> เราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งเริ่ม
ใช่คือวัยๆเดียวกัน <laughs> แต่ว่าน่าจะจบหลังไปเป็น
เคมีโดนเส้นไหมคะ
เคมีเออ
โดนเส้นมากผมชอบพี่ไมกี้นะด้วยความที่อายุแบบใกล้ๆกันด้วยเนาะ
โดนเส้นไหม
ใช่ คือน่ารักมากเลย คือแบบว่า
หลังเวทีก็คุยกันอยู่
ใช่ คือหลังเวทีคุยกันคุยแบบเต็มไปหมดเลยว่าเออผมก็ไม่รู้ไงว่าการแบบถ่ายละครอ่าที่ช่อง
ช่องสาม
ช่องเออช่องสามอ่ะเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยผมก็ถามเขาแบบเขาบอกว่า
ช่องสามช่องสาม ช่องหลักสี
เนี่ยพี่อ่ะเคยถ่ายแบบเจ็ดวันแปดวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เก่งเก่งเก่งนับถือมาก
ใช่ช่องหลากสีไปเลย อืมใช่ใช่ ช่องหลากสีนั่นแหละ
แล้ววันนี้มาเขาแบบกิจกรรมบนเวทีเสียงเป็นไง
ใช่ช่องหลักสี
โอ้เสียงแหบเลย
คอแห้งเลยไหม
ดีเมื่อกี้ร้องเพลงได้อยู่
เออ
เกือบร้องเพลงไม่ไหวแล้ว
เออ มันตะโกนไปฉ่ำ
เออ เราได้แรปด้วย
ได้ได้แรปด้วยยายกินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
อะไรนะ
ยายกินยายยายยายอย่าย้อย
<laughs> ยาวๆอย่าย้อย เช้าฟาดปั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 ด
ได้
อืม
เออ
ครับ
ก็ถือเป็นกิจกรรมที่สนุกสนุกวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
ใช่ครับเออ
เดี๋ยวไปรักษาเสียงก่อน
ใช่ใช่
เป็นแรปเปอร์ท่านหนึ่งไหมคะ
แรปเปอร์ท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
จริงๆเพลงเพลงพวกเราก็มีแซมแซมแรปอยู่แล้วนะเออใช่ครับ
เออใช่มีแรปเออ
เนี่ยลบยังอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้แรปสับเหมือนพี่มิลลิเออรักเหมือนกันนะเว้ยเออ
แบบพี่บิลลี่ รักแล้วเว้ยเออ เออ บอก
แต่วันนี้ได้ร้องเพลง Sorry คู่กับ
เออ sorry ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้โหใครจะไปคิดว่าชีวิตครั้งหนึ่งได้แบบว่า อยู่บนเวทีเดียวกับศิลปินระดับโคเชล่า
<laughs> นี่
โอ้โห คือเป็นเกียรติเป็นศรีต่อแบบว่าอ่า
วงวงปลาการ์ตูน
วงตระกูลต่อเส้นเสียงของผมที่
วงปลาการ์ตูน
อ๋อเส้นเสียง
เออเก็บไว้ ร้องวันนี้โดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่มิลลินะครับที่เออให้พวกเราได้ไปร่วม
อ่า
featuring ด้วยครับเออ
อืม
ที่แต่ที่จริงอยากไป featuring กับพี่
นะอนาคต
อ่าพี่ไมกี้ด้วยนะ
ในอนาคตกับพี่ไมกี้
นี่ไอ้กี้เออ
เออ แต่ว่าเสียดายคือเวลาไม่พอแล้ววันหลังวันหลัง
ใช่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 
มีอะไรอยากแบบร้องเพลงกับพี่มิกกับพี่แม็กกี้ไหมเพลงไหนที่แบบถ้าเลือกได้
เออ
ชอบเพลง เพลงเนี่ยรักนะเว้ย
รักแล้ว
อ่
เออ
เว้ย
า
คือมันสะใจไหมผมนั่งไอ้ยืนอยู่หลังเวทีแล้วฟังแล้วโหมันสะใจจริงๆ
ลองลอง
อืม
ใช่
เออขอสักหน่อยวะลองลองสักหน่อยมาสักหน่อย
ลองได้ไหมโซโล่ตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ลองกับเขาเหรอให้
เออ
มาเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เขาออกมา
มาเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
อ๋อให้เขามาเลยเหรอ
เออไม่เราสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรอ๋อเราส่ง
จริงๆผมชอบเนี่ยสุดปังอ่ะของมิลลิใช่ใช่ใช่อยากร้องเพลงนั้นอยู่
เออ
เออ
ครับผม
เอออ่ะถ้างั้นฝากกิจกรรมวันนี้ก่อนนะคะกับ
ครับ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ครับก็ฝากกิจไก่
กิจการ
อ๋อกิจกรรม
กิจกรรม <laughs> กิจการ
ได้
ครับฝากกิจกรรมยังไงครับ
ครับฝากกิจกรรมวันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็น
ครับ
GrabFood นะครับ ใส่โค้ดเมกะ
ครับ
ลดสูงสุดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมกับงาน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
GrabFood นะครับ Mega Sale ประกาศศักดาลดใหญ่ใส่สุดเลย
สักดาลดใหญ่สุดสุด <laughs> ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับผม
อ่ะฝากมาทางงานของเราสองคนมาก
ดีนะอ่านตรงนั้นทันพอดี
อัปเดตงานของเราสอง
อัปเดตงานของเราสองคน
อะไรครับ
คน
หน่อย
ที่เขาเปิดตัวรักแห่งสยาม The Musical ไป
อ่า
อ๋อ ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับผมก็
เรามีโอกาสไหม
ยังยัง
ยังยัง
ยังยังยังไม่ประกาศนะ
เออ
ไม่หลายคนก็รู้ว่าแบบอยากให้เป็นเราทั้งสองคนอะไรอย่างงี้
เออให้เป็นเรา
อ๋อ คือผมอ่ะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะบอกตามตรงคือไม่รู้ว่าอ่านักแสดงเป็นใครด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็ถ้าเปิด
อืม อืม
cast นะผมก็อยากลองไป cast ดูนะแต่ว่าไม่รู้จะมีเวลาซ้อมหรือเปล่านะอะไรเงี้ย
อ่ะพี่เจมส์สายตามีเลขอะไรอ่ะสายตาเรามีอะไรอยู่
เจ็บสายตาเออสายตาเรามี
ผมยิ้มเฉยๆดูหน่อย
เออ คุณจะมีพิราบสิ
อะไรฮะ
เออตอนนี้ถูกจับตามองนะทุกการกระทำ
เอาจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
ครับ
ก็ช่วงไหนเห็นผมร้องเพลงแบบโห
เออ
ก็รู้เลยว่าผมได้เล่นแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ไม่แต่เรา
รักแห่งสยามไม่มีเพลงนี้โอ้โหอะไร
อ๋อเหรอ ไอโอเปร่าละครเวที
อ๋อโอเคโอเค
ทันกันหรือเปล่า
อะไรครับ
เกิดทันไหมรักแห่งสยาม
เออแม่ผมเคยเปิดให้ผมดูตอนเด็กๆอยู่นะ
อุ้ย พี่วัย
โอ้
อะไร
รุ่นเลยนะตอนนั้นอ่ะ
ก็รุ่นรุ่นพี่เนี่ยรุ่นรุ่นพี่อะครับใช่ใช่ใช่ไหมรุ่นรุ่นพี่ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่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  รอติดตามครับว่าว่าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวน่าจะมีประกาศมาแหละครับ
อืม
ครับผม
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากลอง
อะไรครับ
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากจะลองไปในเวแบบละครเวทีบ้างอะไรบ้างนี้ อยากไหมอยากไหม
ใช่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 
คือคนจะดูไหมอะถ้าเราสมมติว่าเราเล่นอะ
ใช่นะใช่ เออเราเล่นมันจะดูไหม
เออ
เขาจองตั๋วนะเออจองตั๋วข้ามปีเลยนะ
คนจะดูไหม เออถ้าสมมติว่าคนอยากดูก็เรียกร้องมาได้อะเผื่อ
แต่เล่นเล่นรอบเดียวพอ
พี่ถาจะใจอ่อนแล้วให้เล่น
เออ
อีกเรื่องนึงเพลงลบยัง
ยัง
รางวัล
อ่าใช่ครับ เป็นรางวัลของ
ฮะ
Y
อ๋อ
Y Award ใช่
ครับ
Y Award
ไหมของ Nine Entertain
คิดว่ากลางวัน
Y Entertain Award ครับ
เอา Y Entertain Award ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ดีใจ
ดีใจ
ดีใจไหมคุณดีใจไหม
เป็นเพลงคู่
เออเพลงคู่เพลงคู่เพลงคู่ใช่ดีใจครับดีใจแล้วก็เออเป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูลผมเหมือนกันครับ
คน
<laughs> ที่ได้รับรางวัลนี้ครับก็เป็นรางวัลที่
เอาไปให้แม่หนิง
เอาเออเอาไปให้แม่หนิงกับแม่ปุ๋ยเนาะ
เออได้
เออใช่ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำทุกเพลงแหละว่าให้แต่ละเพลงออกมาดีแล้วก็ออกมาเป็นยังไงก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังด้วยที่ที่แต่งเพลงนี้ขอบคุณซีรีส์ด้วยครับผม
อืมสิบหกล้านแล้ว
มันจะเพลงมันจะ mass มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
หวังว่าครับ
สำหรับเพลงลบยัง
เออก็ใช่ก็เห็นคนเต้นกันเยอะนะ ใช่
<coughs> ใช่ใช่ใช่
สิบหกล้านแล้วนะ
คือผมอ่ะผมก็ไปส่องมาล่าสุด
อ่าของ
เพลงลบยังเพราะว่าได้รางวัลปุ๊บเฮ้ยผมไปส่องเทรนด์ดีกว่า
อ่ามันเป็นยังไง
ว่าเนี่ยใครเนี่ยได้แบบว่าคนกดไลค์เยอะสุด ผมก็คิดว่า <laughs> เฮ้ย
น่าจะเป็นเราแน่
เราเป็นเราเป็นเจ้าของเพลงแล้วคนกดไลค์เยอะที่สุดแน่นอน
ๆสรุป สรุปใคร
สรุปเป็นพี่มาเบล
มาเบล
เอา
คือเขาไม่ต้องยืนเต้นอะไรพวกเราให้เหนื่อยเลยเขาแค่นั่งเต้น
เขาแค่ lip sync
แล้วก็ทำท่าหน้าสวยๆแล้วเต้นจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โหคนดูเยอะมาก
น่ารักอยู่แล้ว
แต่ขอบคุณพี่มาเบลเหมือนกัน
เออ ใช่ ขอบคุณครับ
ใช่ที่ที่ที่ทำให้เพลงเราเออมีคนฟังเยอะขึ้นอะไรใช่ขอบคุณมาก
ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณครับ
ล่าสุดพี่กัฟเขาเอาไปร้องในคอนเสิร์ตนะ
เออพี่กัฟเอาไปร้องใน
อ่
ปกติเขาจะเป็นแบบ
คอนเสิร์ต
า
พี่ๆน้องๆเจม
อ๋อพี่เห็น
อ๋อพี่
ร้อง
อยู่
กัฟกับพี่หลิง
แต่ว่าพี่กัฟเอาไป
พี่กัฟกับหลิงออมใช่
พี่ออมใช่ไหม อ่าใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับ
เกลียดเป็นสีต่อ
ต่อวงตระกูลอีกแล้วเหรอ
เออใช่
<laughs> ครับก็ดีใจดีใจดีใจที่คนเอาไปร้องกันครับ ก็เอ่อนั่นแหละขอบคุณมากครับ
เอาไปร้องกันเยอะๆครับผม
ครับ
ค่าลิขสิทธิ์ไม่น่าแพงมากเนอะ
ไม่แพงหรอกเดี๋ยวจ่ายให้
เออใช่
ฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหม
ร้องฟรีได้ไหมถามพี่ถาดู
ถามพี่ถาดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมเจมใจอะผมอยากให้ร้องอยู่แล้ว
เออใช่
ให้ฟรีได้ผมให้ไปแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะเพลงมันเออ
เออ ลองซื้อดูลองซื้อลิขสิทธิ์
ซื้อลิขสิทธิ์เหรอ
เออจากพี่ถา
โอ้โหจะหมดตัวเลยดิ
<laughs>
แต่แฟนๆเขาเรียกร้องนะว่าอยากดู full version ของพวกคุณ
เออ
อยากดูแล้ว
full version
เป็นแบบ full version ที่เป็น
ใช่ลบยังที่เป็นมีเต้นด้วยอะไรด้วยใช่
ก็ลองไปเมื่อกี้ก็
ไม่แบบที่เป็นแบบ
ไม่เมื่อกี้คุณร้องอย่างเดียวไง
จริงจังเลยทั้งร้องและเต้นอะไรอย่าง
อ๋อ dance performance
ใช่
เงี้ยเออใช่
มีโอกาส
โอ
อ๋อ
้
เขาทำมาแค่ท่าเต้นท่อนฮุกอะสิ
ใช่
เราไปสร้างเพิ่มไงเราไปสร้างเพิ่มได้
อ๋อสร้างเพิ่มใช่ไหมอ่ะก็มีโอกาสลุ้น
รอดูรอดูรอดูยังไม่แน่ใจครับแต่
ใช่ รอดูก่อนว่าเพลงมันจะเอาไปยัง
เออ
ใช่
ยังยัง
กว่ากว่าจะมีกว่าจะมีท่าเต้นเต็ม
เออ
พาราลิมปิกนี้เหรอ
มีไหมมีได้โชว์ไหม
เฮ้ย
สตาร์ลิมปิกเหรอสตาร์ลิมปิกเขาเล่นกีฬากันใครเขาโชว์
เอ้ยเขามีคอนเสิร์ตด้วยไง
นี่เราร้องเพลง
เอาเขาประกาศแล้วเหรอ
อ้าวประกาศแล้วสิ
อ๋อครับ
เออ
อ่ะ
ใช่ใช่ก็อาจจะครับผม
เออเอออ่ะค่ะตอนปิกเราเตรียมตัวถึงไงครับนักบอลทั้งสองได้ซ้อมบ้างหรือยังเอ่ย
สายตามันดูแบบว่า
คือแค่ร้องเพลงเมื่อกี้ก็เหนื่อยแตกแล้วเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าปีนี้ผมอาจจะแบบว่า
เหนื่อยแล้ว
ไม่ได้เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วยังฟิตยังปึงอยู่อะ
อะไร
โอ้ผ่านแค่ปีเดียวโธ่
ไม่คือรู้สึกว่ามันมันแบบว่าน้ำหนักมันเยอะแล้วอะกินเยอะ
ฮะ
ไม่เขาหนักกล้าม
เออเราก็เข้าฟิตเนสตลอดนะมัมมี่ผมขอมีกล้ามได้ไหมอ่ะยังไงครับ
หนักกล้ามเนี่ยคนเนี้ย
<laughs>
นี่วันนี้ยังบ่นตอนเช้ายังบ่นปวดหลังอยู่เลย
อ่า
เออปวดหลังอะ
เออไม่ได้ลิฟต์มา
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้ฟิตร่างทองอยู่หรอ
เออ
นะไม่มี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 มีแต่พุงแล้วตอนนี้
เดี๋ยวสตาร์ลิมปิกเขามีประกาศแบบยก weight แข่งยก weight
อ่า
มีโฟร์มีพี่จอร์ดวีอาร์มี
โอ้ยอย่าเลยอย่าไปเอาผมไปแข่งเลย
เออเจเจมีไนน์เห็นกล้ามเขาที่ถ่ายลงล่าสุดแล้วเป็นไงบ้
เขาถ่ายลงเหรอ
ใช่เขาถ่าย
กล้ามเขาอะ
กลางเขาอะ
ตอนไหนอ่ะ เมื่อเช้าเหรอ
ไม่ได้ถ่ายใช่เลย
อ๋อไม่รู้
ถ่าย
<laughs> อ๋อที่นี่ไงที่ไปไอบาร์เปล่า
อ๋อ
เอ อ
เออ
เออก็ดีอ่ะ
ไม่คือมันคือไม่ใช่ไม่ได้จะโชว์กล้ามแล้วหน่อยอันนั้นน่ะคือมัน
ไม่แล้วคือไป
จะโชว์ เธออยาก
ไปไอบาร์อย่างอย่างอย่างหล่อเลยแบบโชว์โชว์กล้ามเรียบร้อย แต่ว่าในถังน้ำมีเป็ด <laughs> โอ้โหเอ้ยการฟิวเออ
เป็ดอ่ะ อืมคุณอยากเป็นเป็ดในถังน้ำเหรอ
เออไม่ไม่กราบกราบเลย ครับผม
อย่างพี่เจมส์ก็ไปตีแบดกับพี่เตเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อของเรา
อืม
อ๋อคุณพ่อผมขาพลิกเหมือนผมไปแล้ว
อาบวม
คุณพ่อผมสงสารคุณพ่อมากเลย แต่ว่าเรียกว่าอะไรคุณพ่อเอ่อใช้เรียกว่าอะไรอ่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อเขาบอกว่าเขา เรียกว่าอะไรเตรียมตัวมาตีแบดโดยการซื้อไม้แบดมาสามอัน แต่ว่าถุงเท้ายังขาดอยู่เลยผมก็เลยแซวไป แล้วก็ตีตีไปตีมาพี่เตขาพลิกก็เป็น feel เหมือนผมนี่แหละ ใช่แต่ว่าเป็นข้างขวาครับ ก็ขอให้พี่เตหายไวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาตีแบดกันอีกนะจ๊ะพ่อจ๋า
กับเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะคะพอดีเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว
อ่ะค่ะ
ครับผม
เราต้องไปโรงพยาบาลแล้วครับไปไป
ยังยังยัง
เราจะเป็นลม
<laughs>
หยอกหยอก
อ่ะถ้างั้นก็ฝากเลยก็ได้ครับเออฝากเลยก็ได้ครับฝากฝากหน้าฝาก
ครับผมก็ฝากเอ่อ GrabFood ด้วยนะครับ ก็เป็นดีลเด็ดแห่งปีนะครับ ก็เป็นเรียกว่าอะไร Hot Deal Hot Deal ก็อยากให้ทุกคนลองไปเอ่อใช้โค้ดกันดูนะครับ โค้ดมีชื่อว่า เมกานะครับผมลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม
ครับผมก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งอะไรมาแบบเลี้ยงฉลองสิ้นปีก็สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับ
อ่า ใช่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 
ที่ Grab Food นะครับ
ใช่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 
อะไรนะครับ
สั่งอะไรกิน
สั่งอะไรกินก็ได้นะครับผม
ฝากอะไรให้คุณหนูก่อน
บอนชอนก็ดีนะ
อะไรครับ
อยากสั่งอะไร
บอนชอนนี่เลิศเลย
เออ
บอชอนก็ได้เหรอ
บอนชอนนี่เลิศเลย
ได้บอชอนใน Grab Food ก็มีครับผมใช่
ใช่จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว insert ก่อนค่ะเดี๋ยว insert ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแม่
ขอบคุณครับ
วบ
อ่ะ อ่ะตรงกลางตรงกลาง พี่แจนทันไหม